สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูสมาชิกใหม่ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ น้องมารวยตอนนี้ ได้คลอดน้องออกมาแล้วนะคะ2ตัวนะคะ นี่ค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะคะ คุณแม่มือใหม่นะคะสำหรับ น้องมารวย แล้วก็ ยังโชคดีได้สมาชิกใหม่มาอีกนะคะ เป็น ลูกแมวจะว่าหลงทางมาก็ได้นะคะ มาร้องเรียก ตอนตี 3นะคะ ของคืนก่อน ก็เป็นลูกแมวสี ที่เขาเรียกว่าสีออกเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้ก็ มาชม ลูกน้อยๆของน้องมารวยก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือน้องมารวยนะคะ ตาใหญ่มาก คลอดลูกไม่บอกเลยนะคะ นี่คือวิถีชีวิตของสัตว์โลกนะคะ จะสัตว์โลกหรือว่าสัตว์มนุษย์นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ คือการเป็นแม่รักลูกเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือ เป็นน้องคนใหม่ที่มาเรียกตอนกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ เลยตั้งชื่อให้ว่าน้องทองสุกนะคะ เพราะว่าน้องทองสุกที่เพื่อนๆที่ได้ ดูช่องของบ้านไร่วังพยอมเมื่อครั้งก่อนนั้น งูเหลือมได้รับประทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ ยังเล็กอยู่นะคะ เป็นแมวประมาณ น่าจะประมาณ2เดือน น่าจะได้ ไม่รู้ว่าพัดหลงมาแต่ไหนหรือว่าใครเอามาปล่อยนะคะ ก็เข้ามาที่บ้านไร่วังพยอมได้ โดยที่ไม่ผ่านหมา ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็เลย ได้มาหน้าตาแบบนี้นะคะ กินข้าวอิ่มแล้วเกียมข้าวที่นอนแล้ว แสนรู้มากๆเลย พูดอะไรรู้เรื่องหมด ส่วนตรงนี้ก็เป็นสมาชิกใหม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เจ้าของเขาบอกว่าเป็นหมาลูกผสมนะคะ ไม่รู้ว่าผสม เขาบอกว่า พ่อของหมาตัวนี้ เป็น บางแก้วนะคะ แต่แม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่บูหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าตัวใหญ่นะคะ อันนี้ FC ที่น่ารักของบ้านไร่วังพยอมก็เอามาให้นะคะ เพราะว่าหมาที่บ้านไร่วังพยอมมีอยู่นั้น ก็มีคนที่คิดไม่ดีนะคะ เบื่อ ไปแทบหมดเลยนะคะ อันนี้ก็หาได้มาใหม่นะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อ วานเหมือนกันนะคะ ก็เป็นนั้นว่า แมวมาหาหมามาสู่ โบราณท่านบอกว่าดีนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยได้เอามาเลี้ยงไว้นะคะ3ตัว ตอนนี้ก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ <coughs> พาเพื่อนๆมา รับชมสมาชิกใหม่สัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะคะ ของบ้านไร่วังพยอม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเบาๆนะคะ วันเสาร์แล้ว สวัสดีค่ะ